สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไลฟ์โพธิชาแนล
เมื่อคืนเราก็เดินทางมานะคะ
นี่เมนูเมนูของอีแม่มานี่
ก็ถึง จำปาดงก็
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่าน
มืดค่ำนะ ก็เลยไม่ได้ออกมาที่โคกหนองนาเลยนะ
แม่นี่เขาเอิ้นเพนเลยนี่ แกงปลา
แกงปลาใส่ผักขา
ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะแม่มาต่อยนะ
จะเติมความอร่อยทุกท่าน
อีพอเฮ็ดบ่
เอา
โอ
พานอน
อีแม่บ่
้แม่มาต่อยทำ
พานอนแต่หัววันเนาะ
วันนี้ก็จะมี
อืม
ต้มปลา
แล้วไอพอนอนบ่หลับบ่บัดนี้
โอ้มาลุกมาตามปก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 อะไรวะ พานอนแต่เวนได้เมื่อคืน ก็เลยตื่นแต่เช้า
ต้มหน่อไม้นี่
มามา
มีเมนูอะไรบ้างครับแม่
หมกหน่อไม้นี่ ตำบักหุ่ง
เอออันนี้นะหมกฮวกครับ
ฮะ
เนาะอันนี้ แกงปลาครับอันนี้ส้มตำครับ
อืม
โหย
อืม
ที่หยังดอก
ใช่เหรอ
เฮ็ดให้หนูงงหมูอยู่ดีๆก็มาหมกฮวก
มันสลับกันทุกอย่างเลยที่พ่อพูดน่ะนะ
อืม
อันนี้แกงปลาใส่ชะอมซดน้ำโกโก้ก่อน
อืม
อยู่ดีๆก็บอกว่าหมกฮวกแม่พี่น้องนี่หมกหน่อไม้
ใส่หัวเลย
หมกหน่อไม้แล้วนี่ มาแม่
ยายทำอ่ะ
ได้ทำอร่อย ก่อนนะ
พี่อ้อนเอาตะกร้าลงให้หน่อยนะ
กินเลย
ไปพอที่มา
ฮะเอาตะกร้าอะไร
มากินข้าวน้ำกัน
ตะกร้านะมันบังมันบังกล้อง
มาพี่นายกินข้าวน้ำเดียว
น้ำเดียวบ่
พี่แม่
เฮ้ยผมเคยกินแล้ว
นั่นแหละ
โอ้คลิปกินข้าวบ้านพี่นายได้ตั้งสี่พันนะเมื่อวาน
โอ้โห
อืมอย่าพูดบ่อย
จริงเหรอ
กัปตัน
โอ้
ป้าวันนี้ไปกินอีก
เออวันนี้ต้องไปกินอีก
แม่มีหมอหนหมกหน่อไม้
<laughs> ต้องไปกินอีกต้องเปลี่ยนที่กินใช่ไหม
ไว้สมทบ อืม ไปกินบ้านนายอีกเนาะ โอเคไหม
<laughs> โอเค
มา เอฟ ซี
พอเราไม่อยู่นี่ไปกินข้าวบ้านออส
อืม
เดี๋ยวผมจะชิม ส้มตำสักหน่อยนะ เอฟ ซี นะ
เฮ้ยอย่าว่าชิมเห็นบนๆอยู่หิวข้าวเช้าหิวข้าวเช้าอยู่
ว่าเดี๋ยวไปหวีผมก่อน
รอเวลานี้มานานแล้ว พูดมาเลย
ทำเป็นชิมนะกัปตันฟอร์มเยอะนะ
ไม่ได้แวะตลาด
ฮะจะกิน
โอ้
เลย
ข้าวก็หวีผมก่อนดูพี่น้อง
มีผม
โอ้โห
เอ๋ย
หวีผมก่อนกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวออก
เพิ่งถอด
ข้าว
กล้องดูไม่ดี
หมวกเพิ่งถอดหมวก
กลัวไม่หล่อกินข้าวก็กลัวไม่หล่อเนาะ
ครับ เพิ่งถอดหมวกหัว
โอ้โ
ไม่
ฟูอยู่
เนียบไม่น่าล่ะเขาจะได้
ห
ไม่ใช่
หลง
คนใต้เขาหวีผมก่อนกินข้าวทุกครั้ง
อืมมาครับ
อืมคนใต้เขาเป็นอย่างนี้บ่
เอฟ ซีกินข้าวครับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวเลยครับเด้อ
เมนูเด่น
พากันไปปาร์ตี้ผมเมื่อคืนเมื่อวาน
ทุกคนที่ครัวกินข้าวนะครับ
ปาร์ตี้ที่ไหนที่บ้านหนูเหรอ
อืม
ปาร์ตี้
อืมอร่อยทุกอย่าง
อันนี้แกงอะไรครับเนี่ย
เอกะเพราหมูกรอบ
หมาไม่ได้แดกมันเลยนะ
เออหมาไม่ได้เด็กคนแดงหมด
คนกินหมดเลยป่ะ
ครับ
อืม
<laughs>
อ๋อซูมปากผมเหรอ
เอ๊ะหัวข้อนี้คุ้นๆนะว่าของช่องใหญ่ช่องไหนช่องหนึ่งนะ
อืมแถวนี้แหละ
อืม
เนาะ
กัปตันหรือเปล่า
ตอนแรกนะมามาถึงน่ะว่าจะเข้ามากลัวเป็นคันที่สี่
อ๋อ
เห็นคันที่สามมาแล้วก็เลยไม่เข้ามา
อืม
อื
ใช่
อยากเป็นคันแรกนะแต่ไม่ได้เป็นคันแรก
ม
อืม
ก็เลยอ่ะ นอนดีกว่า
แสดงว่าเมื่อวานนี้มาถึงแต่หัววันบ่
หกโมงเลย
หกโมงกว่าทุ่มเนี่ย
อืม
กินข้าวด้วยกันครับ
เก็บของอาบน้ำนอน
นี่นะคะเราก็มาชมบรรยากาศเนาะ กินข้าวน้ำเดียว
ตานต่างออเดอร์ปลา
ครับ ก็อยู่ได้
ไม่ค่อยหิวแล้วกัปตัน
โอนมาแม่
ครับ
โอ้ลดหุ่นบ่
อ้าวพี่ก้าวไปไหนปอน
อยู่นู่นแหละ
อยู่ห้องเหรอ
โอ้ หรือว่าเราจะไปทำคอนเทนต์กันดี
อันนี้คือไม้ไผ่นะสิ
โอ้
ที่ยังอ่อนอยู่
กินไม้ไผ่ก็เป็นนะคะ
มันก็จะเป็นหน่อไม้ก่อน
หน่อไม้ไล่
กินไม้ไผ่บ่
ครับ
กินไม้ไผ่ก็เป็นกัปตัน
หน่อไม้ไผ่ที่ไหนล่ะ
อืม
โอ้โหอีพอจน
จุกจุกปากนะ
อร่อยจนต้อง
ดูดนิ้วเลยนะคะถึงขั้นดูดนิ้ว
อืม
เป็นไงกินไม้ไผ่ใช่บ่
อร่อยครับ หน่อไม้ไร่ เอฟ ซี
หมกหน่อไม้นี่เขียวเลยเนาะ ยานางเยอะ
จนใส่น้ำยานางหลายเนาะ
ไม่ได้ใส่น้ำไหม ใส่ไอ้ใบมันเลยตำๆให้มันละเอียด
อืม
กินส้มตำหน่อยนะ
อ่ะเช้านี้มีเมนูอะไรบ้าง เล่าหน่อย
อืม
อยากรู้ต้องมา
หมกฮวก
กินเอง
นี่คือหมกฮวก
เออ
อืมหมกฮวก
นี่อ่าผัดชะอม
อืม
อันนี้แกงฟักทอง
อ่า
และนี่ล่ะ
มาด้วยกันไหมเนี่ยสองคนนี้
และนี่ล่ะ อีพอนี่ไม้ไผ่
อืม อันนี้ไม้ไม้ยูคา
บ่
อ๋อ มายคอ
ข้าวน้ำเดียว
<laughs> กัปตันกินไม้ยูคาอร่อยไหม
เย็นมา มามามา
หาพี่แอน
นี่มีมีเจ
ครับพี่แอน
มีหยังไม่หยัง
มีเจ มีเจมีเจ
นี่มีข้าวต้ม ข้าวต้มเจ
มีหน่อไม้เจ
โห
หน่อไม้เจก็มี
อืม
นั่งเลยระวังระวังตะกร้าเด้อ
ส้มตำ
อืม
นี่ปลาเจ
เจเหรอกัปตัน
ครับ
พอเจลา
น
ปลาเจลี่า
โอ้นำเสนอ
ปลาร้าเจ
อะไรอ่ะ
น้ำพริกเห็ดหอม เอฟ ซี
อืม
เดี๋ยวแกะประเดิมเลยแล้วกัน
พี่กัปตันน้ำพริกปลาร้าก็บอกน้ำพริกปลาร้าสิ
ไม่ แกะมาแล้วแกะมาแล้ว
น้ำพริกปลาร้าเจนะ เอฟ ซี นะ เอากินเลยพี่แอน
โอ้ เดี๋ยวจะไม่พอ
ฟันได้ฟันได้
เดี๋ยวจะไม่พอเขา
พอมาตัวจ้ำคำใหญ่นะ
ชิมดูสิอร่อยป่ะ
โอ
อืม้ ไม่ข้าวเดี๋ยวจะไม่พอเขา
โอ้มันหอมเนาะ
แล้วทำไมจิ้มน้อยจัง
นะเออทำไมจิ้มน้อยจัง
มันไม่ติด
อืม
มันไม่ติด <laughs> ต้องจิ้มลงไปแรง
เดี๋ยวพริกอีกฝั่งหนึ่งก่อน
มันเป็นขาเห็ดได้ไหม
น้ำพริกเห็ดหอม
อืมทำมาจากขาเห็ด
โอ้ ครับผม
อุ้ยบังกล้องเขาจ้ะ
ไม่บัง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบัง
นั่ง
ไม่
กล้อง
เลย
กินเหรอ
ฮะหมอเดี๋ยว
ๆอ้าว
เดี๋ยวให้กินอิ่มก่อน เดี๋ยวเรา
ให้กินอิ่มก่อน
กินใจเปิ้ล
มาพี่น้องกินข้าวน้ำเดียวครับ
ไม่เรื่องเยอะค่ะมันไม่หมดสักที
เดี๋ยววันนี้ ไง วันนี้ดู ไง ไป
หืม
ต้นกล้วย เออเออ อืม
เอาไปเลย
เอาไป จะได้ทำคอนเทนต์กัน
เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้
อ๋อเอาเอาฟางไปใส่ต้น
กันในโทรศัพท์เสือดอกสีอันรุดอันรุดอันรุด
เอาปอกกล้วย ฟางฟาง ลุงบอกให้เอาฟางไปใส่ต้น
อิ่มนะครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเก็บไว้
อืม
เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนแป๊บนึง โอ้โหท้องก็ร้องกรอยกรอย
กินดิพี่แอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำหมดก็หมดไปแม่แอนมากินเลย
อืมอืม
กล่องข้าวน้อยข้าแม่ได้เนี่ย
รู้สึกว่าหนูนั่งถูกที่มากเลยนะ
นะครับบรรยากาศทานมื้อเช้าด้วยกันเนาะ
แสบตามากเลย
เป็นไง
ที่ร่มๆก็ไม่มีจอด
เออถึงว่า
หลังจากรับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะฮะก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ตำบักฮุงเตเศร้า ตำปุ๊บปุ๊บ
อีพอกินข้าวเป็นตาแซ่
ที่สำคัญอย่าลืม
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
บแท้ เออ
เมื่อวานแม่ไปเอาจักรยานแล้วยัง
กินข้าวเพลือคือเป็นตาแซ่
ยังยัง
คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเนาะ
บแท้ หนูยืนเบิ่งแล้ว
ให้ใครไปเอาจักรยานเด้ออยู่
บอกตาแล้ว
ว่า
เออ
เกิดการ
โต้ยเอาโต้ยเอา
คนละหลายๆคอมเมนต์ก็ได้นะครับผม
เราก็ได้กลับไป
ว้าว
โอ้โ
อีกนะ
โอ้โห
ห
แฟนเข้ามา
ใน
อื
ใน
ที่สุด
แล้ว
ที่สุดเขาก็
ม
ก็มา
มา มาแล้วมากับความรอเลย
โอ้โห
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วก็
พี่ที่ไหน
นะลงคลิปยังไม่ได้
ทีพีสกิน ที พี Coffee ไปด้วยครับ
มาทำไมเหลืองอย่างเงี้ย
ฮะ
และก็
หน้าเหลือง
เออ
โอ๊ต
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
มันมันต้องมีอะไรแน่เลยถ้าหน้าเหลือง
เฮ้ย โอ้ ทางโน้นรีบปิดคลิปเลย
บิดปิดกับ
แปดแล้วแปดแล้ว
ใช่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ